เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในเกม จี ที เอ V นะผมในโหมดแข่งรถนะฮะ มา มารับชมกันเลยมาดูว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่ครับผม แล้วก็ เอาเวรกรรม ไปเว้ย เอาเว้ยมาดิโอ้โหโอ้โหเบียดกันเบียดกันเป็นไง เฮ้ยเวรกรรมละเออได้อยู่ได้อยู่ แปลกๆมันอย่างเงี้ยแหละนะต้องมีการเบียดกันเกิดขึ้นบ้าง เราความเร็วหน่อยตรงนี้ เออ ปึ๊บ จำทางไม่ได้ว่ะไม่ได้ด่านนี้นาน โอเคข้างหน้า มีเลี้ยวนั่นไงผมว่าละ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆเลี้ยวอ่าค่อยๆไป รีบไม่ได้ เว้ยเว้ยมาดีมาดีมาดี กำลังตามมาติดๆเลยข้างหลัง มีเลี้ยวอีกหน่อยหนึ่ง นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม รอบสองเราต้องรักษาให้ดีเลย อย่าให้พลาดเด็ดขาด โอ้ยยิงยาว นั้นนะตามมาไกลๆรถเรามันแรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ได้ยาวๆครับผมจังหวะนี้ อ่า มันตามมาติดๆเลยวะ โอ้ยมีรถมีรถ ค่อยๆค่อยๆเออ คุมได้ดีคุมได้ดี โอ้ยเลสสองเว้ย ต้องจำไว้ว่าบนสะพานตรงนี้เราต้องชะลอความเร็ว วันนี้วันนี้ต้องชะลอความเร็วนิดนึง อ่าทำได้ดี ไม่งั้นแย่แน่ ปั๊บ ปั๊บเอ้ย เว้ยเว้ยเข้าฝักกันเว้ย ปึ๊บ มันเล่นแข่งออนไลน์ได้ด้วยนะอุ้ยไปแยมละ โหตามมาติดๆเลย อุ้ย เวรกรรมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่แหละคือเหตุผลของการโอ้โหข้างหน้านี้ไม่ยับ นี่แหละคือต้องระวังให้ดีเลย โอ้ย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 อย่าพึ่งโอ้โหเสียหลักนิดหน่อยอุ้ยมันมันแซงแซงปลายว่ะ แล้วไงอะแล้วไงอะ แล้วไงอะเพื่อน รอดเว้ยฝีมือมันคนระดับกันให้น้อง ตามมันมาวะตามมันติดเลยวะ ไม่ยอมปล่อยให้ขาดเลยนะเนี่ย เอาเรื่องนะเนี่ย เราก็ต้องประคองให้ได้ชนะแล้วเนี่ยนิดเดียวเอง รถเราแรงกว่าอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบแล้วเกือบแล้วเสียหลักตรงนี้นิดหน่อย ได้อยู่ อย่าชนอย่าชนเออ โอ้ยชนะเว้ย ฮ่าฮ่า เยี่ยม มาขออีกสักรอบหนึ่ง เพื่อความมัน ปึ๊บไปโอ้โหต้องต้องต้องแหวกกันตรงนี้ เออเฮ้ยโอ้โห ถลุยว่าถลุยว่าตรงนี้ มาเลย มาตามสูตรมาเซ่เฮ้ยตรงนี้ต้องชะลอความเร็วผมลืม โอเค ค่อยไปแล้วกันตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ตามมาที่ติดเลย รถพวกมันแรงเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้เราต้องชะลอความเร็ว เฮ้ยแย่แล้วผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยมได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยตามมาติดติดเลยเว้ย กัดไม่ปล่อยเว้ย อ่า เอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> จะสอยทุกป้ายไม่ได้นะ ได้อยู่ได้อยู่ฝีมือได้อยู่ อืมตามมาเด้พวกไอ้พวกนักซิ่ง แน่ๆตามมันเลย <laughs> คิดว่าตามทันนะนะ รถเรานี่มันโคตรแรงเลยวะจริงนะเซตโน่นี่คือแบบแรงมาก ซื้อมาในราคามันเจ็ดแสนกว่าบาทอะใช่ปะน่าจะจำได้ประมาณนั้นแหละซื้อมาเมื่อไหร่ผมจำไม่ได้ละ เก็บตังค์โคตรนาน กว่าจะได้ อันนี้ผมเล่นในโหมดออฟไลน์นะครับผมโหมดในเรื่องแหละ คือหลายๆคนอยากเห็นผมเล่นในโหมดออนไลน์นะเพราะว่าผมผมฝึกเล่นไม่เป็นไง พยายามฝึกอยู่ โอ้ โหดีว่ะควบคุมดีว่ะตรงนี้ ตามมาแล้ว แต่ยังห่างอยู่เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบไปแล้วเมื่อกี้ดีปัดเดี๋ยวนิดหน่อย เฮ้ยนั่นไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ ไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันเสียหลักกัน เฮ้ยบางครั้งก็ตามมาติดเลยเว้ย เอาละซอยนี้แหละ เดี๋ยวค่อยดีเฮ้ยโอ้โหมุมนี้ดีว่ะ เฮ้ยตามมาติดๆเลยเว้ยพวกนี้เหลี่ยมดีจังเฮ้ยแย่ละได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้อยู่อุ้ยตรงนี้ติดตรงนี้ติด จบเลย แต่หลุดไปคันนึงว่ะแต่ได้อยู่ เดี๋ยวเรากินทางยาวเอา สบายอยู่แล้วโถ ไม่ต้องซีเรียส <laughs> รถเรามันแรงอะ แรงจริง ยอมรับเลย เซตโน่นี่คือแบบแรงมากอุ้ย แม่งเสกแม่งเอ้ย แต่รถคันนั้นมันเสร็จจะวิ่งถนนริมนี้ไง จะวิ่งกะว่าจะวิ่งปาดระยะใกล้แบบนี้ไง ได้อยู่ได้อยู่ ห่าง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  โอ้เรียบร้อยผม เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โห เย้ที่หนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง แก้มือ รอบนี้ห้ามชนอะไรเด็ดขาด ชนได้แต่ชนให้น้อยที่สุดแต่พวกนี้ไม่เกี่ยวนะผมเริ่มต้นไม่เกี่ยวนะ <laughs> พยายามแบบว่า ประคองแบบให้ดีที่สุดอะ เมื่อกี้มันเละเกินไป รอบแรกนี่คืออย่างสวยเลย โอ้โอ้โอ้คุมรถคุมรถให้อยู่ สนใจแต่ด้านหน้าอย่างเดียวอย่าสนใจด้านหลัง ได้อยู่ได้อยู่เว้ย เอาละเข้ามุมดีสวย มุมนี้ต้องระวัง เออสวยสวยสวย อ่าสวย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  เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ทนได้ทนให้น้อยที่สุดนะฮะ ตามมาติดๆเลยเว้ยแล้วพวกมัน แน่นอนจริง รอบแรกผ่านไปน่าจะสบายอยู่นะ น่ามีรถมาป่วนตรงนี้อีกแล้ว ผมไม่เข้าไปใกล้นายอีกแล้วนะ อุ้ยมีรถตัดหน้าด้วยเว้ยตรงนี้ สบายโหห่างห่างเยอะ แค่รักษาระดับความเร็วไว้ตรงนี้ก็พอ เรียบร้อย เอฟสองครับผม เบาเบาตรงนี้เบาหน่อย เฮ้ยผ่านได้ ตรงนี้ต้องเบาหน่อยวะ นั่นไงนั่นไงบอกให้เบาหน่อย เรียบร้อยไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเฮ้ย รถคว่ำเว้ย เฮ้ยไม่คว่ำวะเอาเรื่องวะ เสียได้วะ เรียบร้อยเลย โอ้ยโทษทีว่ะเพื่อนโทษทีโทษทีเพื่อนโอ้ย โอ้ยบอกให้ชนน้อยสุดแต่ละภาพไม่น่ารอด <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไร พลาดแล้วครับผมจบเลย เล่นให้จบเกมพอ ค่อยๆไปเด้อตรงนี้ แต่ก็ดีนะขับตามตูดพวกมันเนี่ยเอ้า โทษทีว่ะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมผมลืมอ๋อผมที่หนึ่งอะเนี่ย โอ้ยมาขึ้นที่หนึ่งไวจังวะ ไม่เป็นไร ที่หนึ่งแล้วก็ซัดยาวๆเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวผมเอารถคันอื่นมาเล่นบ้างดีกว่าครับผมในคลิปหน้า ผมจะไม่ได้ซื้อรถเลยต้องเก็บตังค์อ่ะ มีอยู่แค่คันเดียวเองเนี่ย โอ้ห่างไกลเยอะ สบายสบายจังหวะนี้โค้งนี้แหละกินเรียบผมบอกเลย เทตาโน่นี่คือเลี้ยวโค้งดีมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย เจอกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าสมมติถ้ามีอะไรดีๆเข้ามาอย่าเจอกันนะ